สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Minecraft กันอีกรอบนึงนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมาเล่น Minecraft Let's play เอาชีวิตรอดกันต่อนะฮะ ก็หายไปนานเลยนะฮะ ก็กลับมาเล่นใหม่แล้วนะฮะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะ ผมก็ได้ไปทำอะไรมาบ้างนะ ก็เป็นแบบทำฟาร์มข้าวแล้วก็แบบยังไงอะทำถนนบ้างนะฮะทำบ้างเล็กๆน้อยๆนะฮะ ก็แล้วก็ไปตัดไม้มาบ้างนะฮะ ตัดไม้มานิดนึงนะฮะ อืม เดี๋ยวสักครู่หนึ่งเดี๋ยวขอไปคราฟเอ่อคราฟขนมปังสักครู่หนึ่งนะฮะ โอเค ซึ่งในครั้งนี้นะผมเราก็จะมาเล่น เออ มาแบบมาขุดแร่เบื้องลึกกันนะฮะ ซึ่งสิ่งที่ต้องมีก็มีบ้างนะฮะ ก็ก็คือ เออ pickaxe นะฮะ แล้วก็ pickaxe กับ เออเขาเรียกว่า torch นะฮะ อืม เตรียมสองอย่างนี้ไปนะฮะเกิดไม่เตรียมนะก็คือเหมือนแบบว่า รู้สึกมืดมนมากเลยนะฮะ ประมาณนั้น อ่ะ เดี๋ยวเก็บก่อนอันนี้ สักครู่นะฮะ อืม ก็ไม้ก็ไปตัดมาบ้างนะฮะ ก็ไปตัดมาจำนวนหนึ่งนั่นแหละ ก็ไม่ได้เยอะมากหรอก อืม ไหนๆก็อยู่ในป่าแล้วไง ก็เลยตัดมาซะเยอะเลย อืม เก็บก่อน เก็บให้ครบถ้วนก่อน มีอะไรหลงเหลือนี่ไม่ใช่นี่มันเครื่องมือ อ่ะ เก็บ redstone ก่อน อืมฮึ อืมฮึมี sapling อยู่ไม่เห็น อ่ะ เดี๋ยวเก็บให้ เก็บให้ถี่ถ้วนก่อน เออ อันนี้ด้วย สักครู่นะฮะ เดี๋ยวเสร็จ เดี๋ยวเสร็จ รอสักครู่หนึ่งมันก็จะช้าหน่อย อือฮึ อันนี้ด้วย เก็บ seed ด้วยนะ ไม่งั้นเดี๋ยวอนาคตไม่มี seed ใช้แน่นอน อือฮึ เก็บอาหารไหม ไม่ต้องเก็บ เดี๋ยวจะไว้ลงด้านด้านลึก เมื่อเบื้องลึกนะฮะ ประมาณนั้น มีอันนี้ด้วยแฮะ อ่ะ ผมก็ได้ไปขุดแร่เบื้องลึกมาบ้างแล้วนะ ก็ยังสำรวจไม่หมดนะฮะ อือฮึ เดี๋ยวก็จะหาให้มันเจอทั่วๆเลย เออ เอา stick มาอีก อีกอันนึงแล้วกัน อีกชุดหนึ่งที่เห็นอยู่เมื่อกี้ อืม จะได้ไปนานๆ แต่ผมอาจจะตัดตอนด้วยนะ ก็คือ เป็นคนละตอนกันนะฮะ อือฮึ แบ่งเป็น part ละกันแบบ โอเคนะฮะ ก็เดี๋ยวจะลงถ้ำนะฮะ ไปหาแร่นะฮะ จะได้แบบมีอะไรเข้ามาในตัวบ้างนะฮะ ไหนๆก็มานี่เก็บไปในนี้ไปเลยแล้วกัน ไม่เป็นไรหรอก อ่ะ เก็บไปหน่อยกันขวาน เออ แล้วก็เก็บโคด้วย อ่าอย่างนี้แล้วก็เก็บเก็บ อันนี้เอาไปด้วยกัน โอ้โห pickaxe แทบไม่มีเลย เอาไปหน่อย อืม อือฮึ มาไหนๆก็ไหนๆละ ใกล้มืดแล้วจะนอนก่อนละกัน หลายอย่างเหลือเกิน หลายอย่างเหลือเกินอะไรต่ออะไร โอ้ เยอะเหลือเกิน แล้วก็ผมได้ทำ เอ็นวิว แล้วนะฮะ อือฮึ ตอนนี้ผมก็ได้ทำ เอ็นวิว แล้วก็ทำได้ห้อง แล้วก็ได้ทำ เออ ได้ทำห้องชั้นสองแล้วนะฮะ ก็ ชั้น ชั้นสองก็มีแต่ห้องนอนกับหีบ หีบนะฮะ อืม ชั้นแรกผมก็ได้แบบ วางเป็นหีบเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็เสร็จแล้วนะฮะ อือฮึ เออ ทำอะไรวะ ลืม อ๋อ จำได้ละ สักครู่หนึ่งนะเดี๋ยว หยิบไม้มาจำนวนหนึ่งก่อนนะฮะ แล้วก็อย่างนี้ โอเค โอ้ เต็มเลย งานนี้สบาย โอเค เอาสักประมาณนี้แล้วกัน เฮ้ย ไม่ใช่ ผิด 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 โทษ โทษ อ๋อ ยังมีอีกกว่านี้ เออ ช่างมัน เออ เก็บไปเลยกัน เค นะฮะ เออ ใช่ ทำไมเราไม่ทำเหล็กวะ เออ ไม่มีเหล็กนี่ว่ะ ลืมไป เวนเอ้ย ไม่มีเหล็ก เออ งั้นเดี๋ยว งั้นเดี๋ยวเอา crafting table ไปอันหนึ่งด้วยละกัน เอาไปหาเหล็กด้วยนะ มันจะได้แบบเตรียมพร้อม แล้วก็ได้ขุดแร่ diamond อะไรอย่างงี้นะ เพื่อเผื่อไปเจอ อ่ะฮะ จริงๆวันเนี้ย ตามหลักแล้ววันเนี้ยผมจะ ไม่ได้แบบมานั่งหา diamond หรอกนะ ผมแค่มาบอกเฉยๆว่าผมจะลงไปขุดแร่เบื้องลึกนะ อันนั้นเป็นเบื้อง เบื้องแบบ เขาเรียกว่าแบบเบื้องต่ำๆนะฮะ อือฮึ อ่ะคราฟรอเลยละกัน เอา ก็มาแล้วนี่ อ๋อ คราฟแล้วเหรอ คราฟตอนไหนวะงง What the แมว อ่ะ ช่างมันเถอะ ตอนนี้ผมก็ได้จับหมามาส่งตัวเหมือนเดิมฮะ อืม อ่า อ่าฮะ อันนี้ก็เป็นแร่โคที่ ยังขุดไม่หมดนะฮะ อือฮึ หาไปขุดหน่อยกัน เดี๋ยวไม่ขุดอีกมันก็เซ็ง อ่า เพื่อความเมามันชีวิตก็ขุดไปหน่อยนะ เออ ใช่ ตรงนี้ก็มีเตา มี furnace นี่หว่าทำไมไม่เอางง What the แมวเลย โอ้โห ใช่ ตอนนั้นผมลงมาทางนี้นะ ก็คือ หลังไมค์ผมก็ได้ไป แบบขุดทางไปทางนี้นะ ลงไปเจอถ้ำนะ ประมาณนั้น อืม แล้วแวร์ creeper ชิปเป่งเลย เฮ้ย เอาแล้วนะ อืม โอ้โห มันจะมืดขนาดนี้อะไรเนี้ย อืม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  โอ้ระแวงเหลือเกิน เล่นครั้งแรก อ่า อือฮึ โอเค อู้เนี่ยเจอเหล็กแล้วนี่ อ่ะอ่ะอ่ะเอาแล้วนะ โอ้โห ไม่ใช่อยู่ดีเซียนหรอเจอ creeper นี่อีกิ้งระแวงอยู่นะเนี่ย โอ้โห ท็อตก็ปักไม่ได้สว่างขนาดหนักเลย อือหือ อะไรมันจะขนาดนี้วะเนี่ย ระแวงระแวง อู้ มีลาวาด้วยแฮะ เออว่ะ ลืมเตรียมดาบมานี่ว่ะ เออ ช่างหัวช่างมัน เดี๋ยวยังไงผมก็นั่นอยู่แล้วล่ะ อ่า ขุดขึ้นไปหน่อย อืม เดี๋ยวหาว่าไม่มันไงแบบ ทำไมพี่ไม่ยอมเปิดแบบ เพื่อนเพื่อนพี่พี่ๆบางคนถามเดี๋ยวบางคนบอกอีก ทำไมเพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องๆ เดี๋ยวถามอีกทำไมแบบ ทำไมไม่เปิดแบบเป็นโหมด เออ difficult อะเป็นไรอะ เดี๋ยวถาม เดี๋ยวบอกมาอีก โอ้โห งานนี้ โอ้โห โดนว่ากันระยำเลย อ่ะ โอเคนะฮะ ก็เดี๋ยวขุดหน่อยนะฮะ อืม โอเค แบบนี้คงไม่เกิดหรอก ดูจากสภาพแล้ว อืม โอเค สักครู่หนึ่งนะฮะ โอเค ขุดก่อน โอ้โห ทีนี้เหล็กเต็ม ไอ้เป้าหมายที่ตอนที่ไม่อยากจะหานี่อยากจะได้จริงๆเลย บางทีผมต้องการเหล็กเป็นไรไม่รู้เหมือนกันอยู่ดีๆมันก็ไม่ได้ แต่พอเวลาผมต้องการเหลือเกิน มันก็ได้ เอ๊ะ เอ๊ะ พูดถูกป่าวะ ก็ช่างมันเถอะ อืม แต่อย่างน้อยขอกินอาหารก่อน เคร อ่ะฮะ อืม ไม่รู้เดินมาถูกทางเปล่านะ อืม อ่ะ ไปข้างหน้ากัน อืม โอเค ทางนี้ก็ ลงไปได้มั้ง ไม่แน่ใจแฮะ หรือไม่เกี่ยววะ What the ไม่รู้แฮะ อ่ะ โอเค ทางนี้ตันนะฮะ ปล่อยไม่ได้นะฮะ โอ้โห อ่ะ เดี๋ยวไปข้างหน้ากัน อืม ตอนนั้นผมจำได้นะ ผมเจอแบบพื้นที่ที่มันต่ำกว่านี้เนี่ย มันหายไปไหนวะงง อืม ดูเหมือนคงจะต้องต่อ part หน้าแล้วล่ะ ของ episode ที่หกมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะ ชุดเกราะก็ ยังโอเคอยู่ ยังพอมีอยู่นะฮะ อืม อือฮึ ทางนี้เหรอ ไม่ค่อยแน่ใจ น่าจะใช่มั้ง เออ นี่ไง น่าจะใช่มั้ง ถ้าให้เดา อ่ะ งั้นเอาไว้ต่อ part หน้าแล้วกันนะ แบตจะหมดแล้ว สำหรับวันนี้นะก็ต้องขอลาไปก่อน เอาไว้เจออีกกันอีก part หนึ่งนะว่ามันจะเป็นยังไงนะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ เจอสี่แยกนะ บ๊ายบาย